สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีกุม 1-15 มกราคม 2569 นะคะขอให้ชาวราศีกุมในปีใหม่นี้เป็นปีของความสุขความสำเร็จนะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนี้จะมีดาวย้ายวันที่10ตั้งแต่วันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 15 เลยนะคะดาวเนี่ยจะย้ายไปกระจุกอยู่ภพวินาศนะคะดาวเกตก็จะมาทับตำแหน่งในการเงินของคุณวันที่ 5 มกราคมนะคะชาวราศีกุมค่ะนะคะช่วงนี้หลายๆท่านคู่รักครอบครัวเนี่ยมีโอกาสนะคะมีโอกาสมีโชคบางท่านก็มีโชคกับคู่ นะคะเพราะดาวอาทิตย์ก็ยังอยู่ภพลาภะไปจนถึงวันที่ 14 แต่พอหลังจาก 14 ดาวอาทิตย์เขาเข้าสู่ภพวินาศนะคะคุณกับคู่อาจจะมีในเรื่องของการจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะคุณกับคู่อาจจะจัดการในเรื่องของบ้านนะคะอะไรอย่างนั้นหรืออาจจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางปุบปับได้ด้วยเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะคู่รักครอบครัวเนี่ย จัดการเรื่องของบ้านจัดการเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนานานะคะทั้งเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆด้วยนะคะของชาวราศีกุมดาวงานนะคะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาว อังคารได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ในภพวินาศหมายถึงต่อไปนี้คุณกำลังจะเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะการสิ้นสุดอะไรเก่าๆเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยระวังมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยตั้งแต่ดาวอาทิตย์เขาจะเข้าสู่ภพวินาศด้วยความรักรักทับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องควรระมัดระวัง ส่วนชาวโสดเนี่ยมีโอกาสได้เจอรักบางท่านได้เจอรักปุบปับนะคะบางท่านก็ได้มีโอกาสในเรื่องของความรักในช่วงจังหวะนี้หรือความรักที่แบบว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนได้ไหมก็ได้ส่วนหนึ่งนะคะหรือบางท่านมีเข้ามาให้เลือกด้วยเช่นกันนะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่สพลกันอยู่แล้วนะคะอาทิตย์กับศุกร์บางทีก็อาจจะเสน่ห์เนื้อหอมกับเพศตรงข้ามหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณไปแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าส่วนหนึ่งหรือจะมีใครแอบชอบคุณก็ได้ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ความรักของชาวราศีกุมช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าดาวเข้าสู่ภพวินาศเนี่ย นะคะมันหมายถึงการสิ้นสุดอะไรเก่าๆสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นชาวราศีกุมกำลังจะมีโอกาสมีโชคนะคะกำลังจะมีโอกาสมีโชคตรงนี้หรือมีโอกาสอะไรดีๆเกิดขึ้นใหม่ๆสิ่งที่คุณอยากจะริเริ่มอยากจะทำสิ่งที่คุณคิดว่างานตรงนั้นหรือธุรกิจตรงนั้นอ่ะมันคือเป้าหมายชีวิตของคุณมันก็คือโอกาสของคุณเองนะคะที่คุณจะต้องได้เริ่มต้นนะคะเตรียมการวางแผนลงมือกระทำมันก็คือโอกาสความมั่นคงของคุณในอนาคตนะคะความมั่นคงภายในครอบครัวนะคะของคุณเองส่วนภายในครอบครัวเนี่ยช่วงนี้ชาวกุมเองนะคะอาจจะมีโอกาสได้โชคจากแฟนก็ได้อะไรอย่างนั้นหรือช่วงนี้จะมีในเรื่องของระวังนิดนึงบ้างนะคะใครที่อยู่กันน่ะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้ตกไม่ได้แต่งหรอกคุณอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยบางทีคุณก็มีในเรื่องความหึงหวงด้วยนะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะตรงนี้นะ ส่วนบางคู่เท่านั้นเองค่ะที่แบบว่าจะตัดสินใจเริ่มต้นบุกเบิกอะไรใหม่ๆเพราะว่าคู่รักครอบครัวจะไม่ได้แตกแยก นะคะคู่รักครอบครัวคนที่อยู่กันกินอยู่กินกันเป็นฉันสามีภรรยาอะไรแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะมันคือโอกาสอะไรใหม่ๆที่กำลังเริ่มต้นหรือคู่ของคุณกำลังจะตัดสินใจจะทำอะไรใหม่ๆด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะหรือคุณจะตัดสินใจอะไรใหม่ๆคุณก็จะต้องได้คู่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังนะคะตรงนี้ ส่วน ในเรื่องของ การเงินอาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายอยู่เหมือนกันผันผวนนิดนึงนะคะเพราะดาวเกตจะมาสถิตภพการเงินตั้งแต่วันที่5มกราคมการเงินผันผวนอาจจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นได้นะคะรวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายการเดินทางค่าใช้จ่ายการซื้อของใหม่อยู่ดีของพังอะไรอย่างนั้นได้นะคะหรือไม่ได้พังแต่อยากจะ จัดการของใหม่ จัดการของเก่าออกไปของใหม่มาอะไรแบบนี้แล้วการเงินอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายชาวราศีกุมควรระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นกันนะคะระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะของชาวราศีกุมสุขภาพเนี่ยระวังคนใกล้ตัวค่ะนะคะแล้วก็การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาทนะคะตรงนี้ด้วยนะมีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ การ จะมองว่ามันอาจจะเป็นสุขภาพแหละนะคะจะมองว่าเป็นสุขภาพซะมากกว่าหรือคุณอาจจะมีความวิตกกังวลไหมกับใครบางคนผู้ใหญ่บางคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพอาจจะเป็นคุณวิตกกังวลก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีเราอาจจะต้อง เรียกว่า มีการเดินทางบ้างบางทีแบบว่าใครที่ในบ้านมีผู้ใหญ่ในบ้านอย่างเงี้ยบางทีเราจะเดินทางจะไปไหนอะไรยังไงเงี้ยบางทีเราก็เป็นกังวลนะคะส่วนชาวกุมค่ะ ใครต้องการเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆเริ่มต้น งานใหม่ๆงานทางเลือกใหม่ๆไปเลยในชีวิตของคุณเองกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะส่วนใครที่อยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินบ้านจะมีโอกาสได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินบ้านด้วยนะใครที่ต้องการจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะ บ้านรถได้หมดนะคะหรือจะเปลี่ยนรถก็ได้รวมไปจนถึงจะมีเหตุค่าใช้จ่ายในเรื่องการทำบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้หมดเลยนะคะของชาวราศีกุมส่วน ช่วงนี้ชาวราศีกุมค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก จะเอายังไงดีเนี่ยมันมีในเรื่องของการปกปิดปิดบังเนี่ยจะเอาไงดีเนี่ยนะคะหรือคุณกับเขาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องการทางเลือกใหม่มาด้วยหรือเปล่าอาจจะเป็นคุณที่คุณมีใจไปชอบใครคนใหม่ๆด้วยไหมใครที่เป็นแฟนกันแล้วตัวเองมีอะไรปกปิดปิดบังกับแฟนก็ระวังปัญหาเกิดนะคะถ้าแฟนไม่รับรู้ก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีในเรื่องของความรักทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวพันเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าไม่ใช่ก็คือเขานะคะถ้าไม่ใช่ก็คือเขาหรือคุณมีปัญหากับแฟนแต่คุณอาจจะไปแอบไปคุยกับคนเก่าๆของคุณก็ได้นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะรวมไปจนถึง คุณมีปัญหากับแฟนแฟนของคุณไปคุยกับคนเก่าๆของเขาได้ด้วยอีกต่างหากนะคะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ตรงนี้มันหมายถึงรักที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นค่ะนะคะส่วนบางเคสเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าในเมื่อความสัมพันธ์เขากับเรา ไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณเลยนะคะทำไมไม่ยอมแสดงสถานะอะไรสักทีนึงบางทีคุณอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนก็ได้ว่า เขาคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าเขาเป็นคนที่เราจะสามารถคาดหวังอนาคตหรือเปล่าสามารถจะตกแต่งแต่งงานด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนบางท่านนะคะเคยคิดจะตกแต่งแต่งงานกันแต่เจอปัญหาพอดี น่าเจอปัญหาพอดีก็คือปัญหาของความรักทับซ้อนนี่แหละมาดูกัน ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง15วันนี้ค่ะ แล้วดาวแฟนของคุณน่ะ14มกราเนี่ยเขาเข้าสู่ภพวินาศด้วยอ่ะ นะคะมันก็อาจจะหมายถึงไม่คุณก็เขาแหละมันมีการปกปิดกันอยู่แล้วนะคะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ความลับมันแตกมันเป็นเรื่องของความลับได้มันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้มันเป็นเหตุอะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นกับคุณกับเขาแบบปุบปับแบบกระทันหันได้ทั้งนั้นนะคะแต่ตรงนี้มันเป็นเหตุในลักษณะในทิศทางที่มันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่อ่ะตัวเขาค่ะนะคะเขาไปมีทางชอบใครใหม่ๆอยู่นะ อาจจะเป็นว่าเขาเป็นคนขี้เบื่อก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะมีคนอื่นมาชอบพอหรือเขาไปชอบพอใครเขาก็ไปคุยกับคนนั้นอะไรอย่างนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะมีความชอบค่ะนะคะมีความชอบแต่ตรงนี้มันมากกว่าความชอบก็คือ เขาอาจจะคิดทบทวนอะว่า อีกหนึ่งทางเลือกอะ มันมีโอกาสไหมนะคะมีโอกาสตรงนี้มันหมายถึงการมีโอกาส ประสบความสำเร็จไหมมันมีโอกาสได้พัฒนาไหมเขากำลังคิดแบบนี้อยู่นะคะตรงนี้ด้วยนะในระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยื้อกันอยู่ก็ได้นะคะหรือกำลังเจอปัญหากันอยู่อย่างเงี้ย แต่ไอสิ่งที่กำลังเจอปัญหาเราก็มองว่าเขานี่แหละจะพยายามคุยกับคนอื่นอยู่นะคะ เพื่อโอกาสทางเลือกเพื่อโอกาสความชัดเจนนะคะเพื่อโอกาสความชัดเจนส่วนในบางท่านที่ใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะก็มีความอึดอัดก็คือการที่พยายามจะไปตีตัวออกห่าง พยายามจะคุยกับคนอื่นพยายามอยากจะไป พยายามอยากจะไป มีความสุขกับทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะนั่นก็ส่วนหนึ่งด้วยส่วนใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจนเลยนะคุณเป็นแค่หนึ่งในทางเลือกเขานะวันใดวันหนึ่งเขารู้สึกว่าถ้าเขาเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งวันนี้มาแล้วนะคะวันนี้มาแล้วเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งเขาก็จะอยากจะมีคุยกับคนอื่นนะคะมันก็เป็นนิสัยใจคอของเขาด้วยส่วนหนึ่งแหละนะคะมันอาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้นะคะหรือแม้แต่ว่าทุกคนแหละค่ะพอคนเราคบกันไปคบกันมารู้สึกเบื่อแล้วนะคะคุยกันไม่ค่อยลงรอยไม่ค่อยลงตัวหรือรู้สึกว่าเอ้ยปัญหามันเยอะแยะมากมายเขาก็มีทางเลือกนะคะเพราะตรงนี้มันหมายถึงทางเลือกมันหมายถึงการเริ่มต้น มันหมายถึงความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณกับเขามันพัฒนากันมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วมันก็ถึงจุดเปลี่ยนแล้วก็โดยเฉพาะบางท่านที่บอกว่าก่อนหน้านี้เคยคิดจะตกลงปรงใจตกแต่งแต่งงานกันนะคะอยู่ดีๆก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้ด้วยมีการเปลี่ยนแปลงค่ะคนคบกันมายาวนานยังเปลี่ยนแปลงเพราะรักแป๊บๆได้ด้วยเหมือนกัน มาดู15วันนี้ของชาวราศีกุม ราศีกุม15วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ทุกขนาด <laughs> กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่มันรุมเร้าปัญหาที่มันเข้ามาแบบปับนะปัญหาที่มันแบบว่าอยู่ดีก็เข้ามาปุบปับเลยนะคะตอนนี้ใจคุณอาจจะให้แบบว่าทำใจมันยากนะคะต้องบอกไว้นิดนึงว่าทำใจยากนะคะช่วงนี้อารมณ์ประมาณว่า ก็ ยังนึกถึงวันเวลาเดิมๆที่ผ่านมาอยู่เลยอ่ะจะให้แบบว่า ไม่มีเยื่อใยเลยก็ไม่ได้เพราะตอนนี้คุณเครียดมากนะคะหรือบางท่านยังคาดหวังว่าให้เขาเนี่ยนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เราเคยคุยกันได้ไหมนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยมีความสุขกันด้วยได้ไหม คุณยังมีความหวังตรงนี้นะคะตรงเนี้ยบางท่านก็ยังมีความหวังแต่บางท่านก็ต้องบอกก่อนนะว่าคนที่คุณคบอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความเหนื่อยตรงที่ว่าเป็นการคบกัน โดยที่ไม่ชัดเจนเลยโดยเฉพาะใครที่ไปคบคนที่เขามีลูกมีเมียมีเจ้าของอย่างเงี้ยคุณอยู่ในสถานะของการไม่ชัดเจนค่ะนะคะพอวันนี้คุณก็อาจจะรู้สึกแล้วแหละว่าก็ต้องยอมรับความเป็นไปแล้วว่าสุดท้ายที่สุดแล้ววันใดวันหนึ่งเขาเบื่อหน่ายขึ้นมานะคะวันใดวันหนึ่งเขาเซ็งขึ้นมาเขาก็กลับไปหาคนเก่าของเขาอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะคะหรือเขามี ค่ะเขาของคุณนะคะเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงเขาก็ต้องกลับไปหาคนของเขาเหมือนกันค่ะนะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งไหม นะไม่ว่าตรงเนี้ยเรื่องราวตรงเนี้ยจะเป็นใครก็ตามนะคะส่วนบางท่านค่ะนะคะก็ คบกันเป็นตัวจริงกันแหละ คุณอาจจะคาดหวังว่าเผื่อว่าเขาจะกลับมาติดต่อหาคุณแต่ณวันนี้คุณรู้สึกได้แล้วว่า ทางเลือกใหม่นะคะเป็นอุปสรรคขวากหนามมากๆเลยนะคะเป็นอุปสรรคสำหรับคุณมากๆเลยอะ ตรงเนี้ยส่วนบางท่านพยายามอยู่นะบางท่านพยายามดึงเขากลับมานะคะเนี่ย แต่การพยายามของในบางคู่บางคน ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวพันด้วย อันนี้คือประเด็นหรือแม้แต่กระทั่งว่าก่อนหน้านี้ความรักของคุณกับเขามันเป็นผลประโยชน์ต่อกันตอนนี้พอมันเป็นปัญหาแล้วอะนะพอมันเป็นปัญหาแล้วอย่างเงี้ยมัน ก็ยากจะไปต่อเหมือนกันบางท่านถูกบล็อก นะบางท่านถูกบล็อกบางท่านขาดการติดต่อเงียบไปเลยค่ะไม่มีการติดต่ออะไรใดๆเลย นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า สงสัยสุดท้ายที่สุดแล้วเรากลับมาต้องยอมรับความจริงแล้วอะไรหรือเปล่าแต่ตรงนี้กว่าจะยอมรับความจริงตอนนี้คุณเครียดอยู่แนวโน้ม15วันนี้คุณมีความเครียดปัญหามันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ด้วยปัญหามันเกิดขึ้นไม่รู้จะทำยังไงติดต่อก็ไม่ได้อะไรแบบนั้นด้วยก็มี มาดูแนวโน้มฝั่งเขากันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง15วันนี้ค่ะ คู่ใดคู่ยืดคู่ยื้อกันมา แนวโน้มของเขาเหรอ ถึงเวลาถ้าเขารู้สึกว่าเขาเซ็งเขาเบื่อเขาก็พร้อมตัดสินใจ นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าคนที่อยู่กินกันน่ะฉันครอบครัวอย่างเงี้ยมันมีช่วงจังหวะบ้างแหละที่คนเราอยู่กันอย่างเงี้ยมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเข้ามานะคะเข้ามาทำให้เขา นอกลู่นอกทางอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดานี่คือความคิดของเขา บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งก็อาจจะอยากจะไปคุยกับคนอื่นนะคุยแล้วเรารู้สึกสบายใจอันนั้นก็แค่นั้นนั่นคือบางท่านที่แค่นั้นเล็กๆแต่ตรงนี้มันไม่แค่นั้นมันมีในเรื่องของความรักปกปิดปิดบังมันมีในเรื่องของ การหักหลัง นะคะ ส่วนใครที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยิ่งคุณคะยั้นคะยอเขาต้องการความชัดเจนกับเขาเขายิ่งถอยห่างคุณออกไปทุกทีเลย นะคะตรงนี้ด้วย นะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะคู่ยืดคู่ยื้อนะคะใครก็ตามที่ยื้อกันไปยื้อกันมา พอณวันนี้ตัวเขาเองเขาพร้อมที่จะคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย นะเพราะเขารู้สึกว่าเขาเซ็งเขาเบื่อก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งเขารู้สึกว่าเขาเริ่มหมดใจนะคะ เขาเริ่มหมดใจเขาก็ตีตัวออกห่างค่ะ เขาเริ่มหมดใจเขาก็ไปมีความชอบพอกับคนใหม่ ไปมีความชอบพอกับคนอื่นหรือลักษณะที่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นสามารถ support ส่งเสริมเขาด้วยเพราะทำไมมันมีในเรื่องของการเงินอะเรามองว่ามันมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยว มาดูบทสรุปค่ะ ความสัมพันธ์ที่กลับมาดีกันได้มันก็อาจจะบางทีมันก็อาจจะยากสักหน่อยนึงมันอาจจะมีอุปสรรคสักหน่อยนึงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งก็อาจจะหมายถึงแบบว่าต้องใช้ความอดทนแต่คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณจะรู้สึกได้อะความรักตรงเนี้ย มันยากมากๆเลย ตราบใดก็ตามที่ยังมีบุคคลอื่นเข้ามาพัวพันตราบใดก็ตามที่เขายังเป็นคนแบบนี้ตราบใดก็ตามที่เขายังเป็นสไตล์พวกคาสโนวาคาสโนวีหรือตราบใดก็ตามที่เขายังมีเสน่ห์กับคนอื่นนะคะอย่างเนี้ยมันก็คือการยากนะคะมันก็คือการยากที่เขากับคุณจะกลับมาคุยกันได้สุดท้ายได้สุดบางครั้งบางคราวคุณอาจจะอยู่ในห้วงคนที่กำลังตักคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลง ใช่ไหมอาจจะใช่นะคะหรือคุณอาจจะไปรับรู้มาก็ได้ว่าเขาเปลี่ยนแล้วเขาเริ่มไปมีความสุขกับคนอื่นแล้วสุดท้ายตัวเองความรักตรงนี้ที่เราคาดหวังความรักตรงนี้ที่เราคาดคิดว่าสักวันหนึ่งจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขคบค้ากันคบกันอย่างมีความสุขสุดท้ายอาจจะต้องยอมรับความเป็นไปนะคะว่าตรงนี้มันเริ่มจืดจางกัน ส่วนทีนี้ค่ะ โอ้โห ชาวกุมภ์ เหนื่อยไหมกับความพยายามกับความรักที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเราเลย เนี่ย นะคะ กับความพยายามอะไรใดๆก็ได้ที่คุณเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วคุณมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวคุณคิดว่าเขารักคุณด้วยใจ เหมือนที่คุณรักเขาด้วยใจแต่ไม่ใช่ นะคะคุณรักเขาด้วยใจคุณทั้งรักทั้งหลงด้วยซ้ำแต่เขาไปหลงแล้วเขาหลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ มันถึงเวลาแล้วอะที่คุณจะต้องกลับมาคิดให้ได้ว่า ความรักตรงนี้ นะคะ มันสามารถเป็นไปได้จริงหรือเปล่าเหมือนคนเข็นครกขึ้นภูเขาอย่างเงี้ยนะคะเหมือนคนงมเข็มในทะเลอย่างเงี้ยนะคะบางทีมันแบบว่าคุณต้องกลับมาคิดอะนะคุณต้องคิดให้ได้ว่าความสุขมันอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะตรงนี้นะ โอเคนี่คือบทสรุปค่ะ กลับมาคิดให้ได้ นะกลับมาคิดให้ได้กลับมารักตัวเองให้ได้ นะกลับมาคิดว่าชีวิตของเรา ไม่ได้มีเขาอะจริงๆคุณก็มีความสุขได้เหมือนกัน นะคะแค่เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณต้องย้อนถามกับตัวเองให้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำลงไปกับความรักครั้งนี้หรือคุณคบกันกับเขากับความรักครั้งนี้ที่คุณคาดหวัง มันใช่หรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะมันอาจจะเป็นช่วงโมเมนต์ของชีวิตของคุณช่วงอายุคุณที่คุณจะต้องเจอความรักแบบนี้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มาดูค่ะชาวโสด ชาวโสดเป็นยังไงความรักของคุณอู้ชาวโสดค่ะชาวโสดช่วงนี้จะแต่งกับงานหาแต่กับเงินมั้งเนี่ยฮะคุณเพราะบางท่านเพิ่งผิดหวังความรักมาเลยบางท่านกำลังทำใจหรือบางท่านได้ทำใจมาบางท่านที่ผิดหวังมาสักพักแล้วอกหักมาสักพักแล้วก็หมายถึงการทำใจระดับหนึ่งแล้วการเปลี่ยนปีของคุณเริ่มต้นแล้วคุณกำลังจะมีความหวังครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตแล้วนะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงของคุณและคุณกำลังจะมีโอกาสมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาส่งเสริมคุณหรือเป็นคนลักษณะที่ว่าคุณต้องการอ่ะคนต้องการใครก็ได้ที่ว่าเฮ้ยรักกันแล้วต้องซื่อสัตย์ต่อกันนี่แหละคุณกำลังจะอาจจะเจอแบบนั้นนะคะหรือบางท่านยังไม่เจอแต่ขอความรักที่มีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่รักกันมาได้ระดับหนึ่งแล้วอ้าวออกลายซะงั้นคุณก็ไม่อยากจะได้แบบนี้รวมไปถึงอาจจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงฉันกำลังจะมีโอกาสมีคนเข้ามานะคะอาจจะเป็นการเข้ามา support คุณอยู่เบื้องหลังก็ด้วยรวมไปถึงคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเลิกลาหย่าร้างมาแล้วหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักนะคะการเจอความรักคนที่ใช่คนที่คิดว่าคุณรู้สึกว่าตรงเนี้ย ซื่อสัตย์มันอาจจะหมายถึงอะไรล่ะ นะคะมันอาจจะหมายถึงทางเลือกใหม่ นะอาจจะหมายถึงทางเลือกใหม่นี่แหละที่กำลังจะเจอละนะคะซึ่งไม่ใช่ความหวังความฝันกับอดีตที่ผ่านมาละอดีตมันพังไปแล้วนะคะของชาวราศีกุมทีนี้มาดูกันค่ะแต่ชาวราศีกุมอาจจะมีคนมีตำหนิเข้ามานะคะเนี่ย นะคะและอาจจะได้พบแบบว่าเขาอาจจะถูกใจคุณก็อาจจะชอบคุณก็ได้หรือคุณไปชอบเขาก็ได้ถ้าคุณไปชอบเขาก็ย่อมหมายถึงว่าคุณมีความหวังกับเขาคนนี้นะคะเผื่อจะมีโอกาสความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนแต่อาจจะมีโอกาสแห่งความชัดเจนหรือหมายถึงตอนนี้ชาวโสดเลยทั้งนั้นเลยค่ะคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ นะชีวิตของคุณจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยทั้งชีวิตความเป็นอยู่ทั้งที่อยู่อาศัยทั้งอาชีพทางการงานก็หมายถึงคุณอาจจะมีโอกาสได้พบรักใหม่จากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะด้วยนะของชาวราศีกุมบางท่านนะปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กรแต่อาจจะมีหลายสาขาอะไรอย่างนั้นก็มีสิทธิ์มีโอกาสได้พบรักเช่นกันความรักในวันข้างหน้านี้สดใสไหมก็น่าจะค่อนข้างจะสดใสพอสมควรเท่าที่เห็นนะคะตรงนี้นะ นั่นคือวันข้างหน้าแต่ณวันนี้บางท่านที่เจอแล้วก็อาจจะยังไม่เหมือนกับว่า อาจจะยังแบบว่าเป็นมิตรภาพค่อยๆค่อยๆกันไปค่อยๆมองเห็น ค่อยๆดูว่าไอ้คนคนนี้ จริงใจไหมมีความซื่อสัตย์ไหมแบบนี้ได้ บางท่านได้พบรักคนไกลค่ะคนต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาค่ะนะคะชาวราศีกุมเนี่ยและชาวราศีกุมช่วงนี้หลายๆท่านกำลังจะมีการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกลก็มีนะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งก็มีโอกาสได้พบรักส่วนบางท่านนะช่วงนี้ความรัก ตอนนี้ หลายๆท่าน นะคะจะมองว่าที่เพิ่งอกหักมานะ มันอยู่ในสถานะของคนที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองอ่ะกำลังมองอดีตช่วงนี้คุณอาจจะว่าง คุณยังไม่มีใครคุณอาจจะกลับมาทบทวนกับตัวเองในปัญหาในอดีตหรืออุปสรรคในอดีตหรือสิ่งที่ อดีตมันเป็นยังไงแล้วคุณอยากจะแก้ไขตัวเองนะคะเพื่อโอกาสใหม่ๆอันนี้ของคุณก็เป็นไปได้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่ง โอเคน่าจะประมาณนี้ของชาวราศีกุมแต่รู้สึกว่าชาวราศีกุมเนี่ยความรักมีเข้ามานะคะแต่ทั้งนี้ต้องบอกกันนะมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนักสักทีเดียวหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องเข้มแข็งซะก่อนฉันต้องสร้างโอกาสสร้างความสำเร็จซะก่อนหรือแม้แต่กระทั่งคนคนนั้นก็ได้อาจจะเข้ามาคุยกับคุณแต่ทั้งนี้การคุยกันมันอาจจะเป็นเชิงในมิตรภาพค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆพัฒนากันไปแล้วถ้าความรักครั้งนี้ มันดีหรือมันมีความชัดเจนหรือมันมีความเชื่อมั่นแล้วมีความมั่นใจแล้วไม่แน่ค่ะคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสนะคะอาจจะมีโอกาสได้ร่วมสร้างอนาคตร่วมกันนะคะกับคนคนนี้ด้วย โอเคมาดูบทสรุปค่ะชาวราศีกุมนะคะบทสรุปของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวกุมนะ ชาวกุมค่ะงานค่ะใครที่เจออกหักรักคุดมาตอนนี้ ใจจดใจต่อใจจ่อแต่กับงานอย่างเดียวเลยนะคะส่วนบางท่าน นะคะคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยอยู่ดีก็ไปรับรู้มานะคะว่าเขามีทางเลือก บางท่านก็ยังคาดหวัง บางท่านก็ยังทุกข์นะคะ ตรงนี้ส่วนใครที่แบบว่าอุ้ย อยากย้อนกลับมาหาชาวโสดจังเลยว่าความรักครั้งใหม่ทางเลือกใหม่ของคุณนะคุณมีโอกาสมากๆเลยในการพัฒนา นะคะมีโอกาสมากๆเลยค่ะคนคนนี้อาจจะเป็นคนแตกต่างคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า sense common sense ของคุณคุณจะรับรู้รู้สึกได้ว่าคนคนนี้เหมือนเคยผูกพันกันมาและตรงปกตรงสเปคแต่บางท่านก็มีคู่ยากเพราะบางท่านต้องการสเปคอย่างเดียวนะคะชาวราศีกุมโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะ15วันค่ะของชาวราศีกุม นะคะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรู้สึกว่าชาวราศีกุมในเรื่องของการเงินคุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคด้วย ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินหรือแม้แต่กระทั่งว่าในเรื่องของการงานคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะเกิดโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะคุณอาจจะซุ่มเงียบศึกษาหาข้อมูลหรือเรียนรู้หรือทำอะไรอยู่เพื่อความสำเร็จของคุณในอนาคตก็ได้นะคะของชาวกุมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสำเร็จมากๆนะคะดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลังมาเข้าสู่ภพปุตตะแล้วนะคะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของราศีนระนะคะของคุณเองนี่แหละนะคะก็นี่แหละคือโอกาสของคุณด้วยนะคะโอกาสในเรื่องของการหาเงินโอกาสโชคทางการเงินนะคะต่างๆนานาก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังมากๆช่วงนี้แต่ชาวโสดช่วงนี้บางทีคุณก็อาจจะมีโชคกับเพศตรงข้ามด้วยนะคะช่วงนี้ นะคะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะไว้ไปติดตามใน คลิป EP ถัดไปกันนะคะขอให้ปี69นี้เป็นปี ความสำเร็จนะจะทำอะไรครึ่งปีนี้คุณต้องเร่ง แล้วนะคะต้องเร่งแล้วในครึ่งปีนี้เพราะเดี๋ยวครึ่งปีหลังดาวพฤหัสเขาจะย้ายแล้วนะคะตรงนี้โอเคก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยดาวเสาร์ก็จะย้ายออกเดือนกุมภาแล้วล่ะนะคะก็ ใครที่ทุกข์ใจใครที่มีปัญหาความรักอยาก จะให้ประคับประคองไปให้ได้แต่จริงๆต้องถ้าไปให้ได้จริงๆอ่ะเอาตรงๆเลยก็คือต้องแบบว่าให้เลยเมษาเข้าเมษาไปด้วยซ้ำไปนะคะตรงนั้นนะเข้าเมษาอะไรไปก่อนโอเคน่าจะประมาณนี้ของชาวราศีกุมโอกาสการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ของคุณภายในครึ่งปีนี้ยังไงก็ต้องย่อมเกิดขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ